ห้าสิบเก้า จังหวัดรับฝนหนักแรง รองมรสุมแผลงฤทธิ์ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำ ของวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ ในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มีฝนเข้าไปตกกันบ้างไหมคะ หรือว่ามีลักษณะสภาพอากาศเป็นเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มารายงานสภาพอากาศร่วมกันนะคะ โดยในค่ำคืนวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ นอกจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นแล้ว ร่องมรสุมจะเคลื่อนเข้ามาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทย ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเช่นไร บริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้ในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนักตกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในวันพรุ่งนี้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่านลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น หนองบัวลำพู มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา สระแก้ว เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้เอาไว้ด้วย อีกทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ใกล้ทางน้ำไหล หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่เกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ